กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมไฟเตอร์คุงนะกลับมาอีกครั้งเกมป๊อป3นะ part นี้ part ที่เท่าไหร่วะ part ที่6 part นี้ part 6นะ จากตะกี้ที่เราเป็นspider-man โซ่ตรวนนะที่เรามาทางโน้นตะกี้นะเราจะมา ทางนี้นะ อ๋อเดี๋ยวก่อน มันมีอยู่2ทางใช่ไหม ตอนนั้นผมจะมา save ใช่ไหม ที่จริงผมจะไปทางโน้นไงแต่พอมาเจอทางนี้ก็อยากไป แต่ผมว่าผมไม่อยากไปอ่ะผมว่าไปทางนู้นดีกว่านะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกำ โอเคอ่ะเราจะไปทางนู้นนะ ทางนั้นเราไม่ไปอ่ะเราจะไปทางนี้ ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ ไป ฮึบ ฮึบโอเคไป ไป มันต้องมีทักษะการทรงตัวนะอย่างนี้ อ๋อ มันมีอยู่2ทางอะอีกทางหนึ่งเป็นการอัปเกรดเลือดอีกทางหนึ่งแบบ ไปต่อผจญภัยอย่างเงี้ย อ๋อเข้าใจแล้วดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์กัน โอ้ยโอ้ยเกือบตกกำ สูตรแสงแห่งทางสว่าง โอเค ได้โบนัสนะตอนนี้ ก็เพิ่มเลือดนะ เราก็กลับไปทางเดิมนะเราก็ไปต่อนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทางที่มันผจญภัยต่อนะทางนี้มาอัปเกรดเลือดเท่านั้นนะ โอเคนะ เรามาอัปเกรดเลือดเฉยๆ โอเคเราไปทางผจญภัยกัน โอ้ยากเว้ยกำอุ้ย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 แรงอ่ะอุ้ยอุ้ยโอ้ยแรงว่ะ ฮะ ฮึบ ไปไปไป โอเคตรงนี้มีกับดักธนูเราต้องระมัดระวังหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทันนะทัน ตรงนั้นมีศัตรู2ตัว กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมไฟเตอร์คุงนะตอนนี้กับเกมป๊อป3นะ เราจะมาต่อกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรดเลือดก่อนนะ ทางนี้เราไปอัปเกรดเลือดมันก็นะ ก็ไม่ยากอะไรหรอกนะ แค่มีไต่อะไรเงี้ย ฮึบ โอเค ไป ตรงนั้นนะครับคือที่อัปเกรดเลือดนะ จำเป็นมากๆครับ ดื่มกัน แล้วก็เข้าไปสู่สถานที่ทดสอบว่าถ้าเราเล่นผ่านนี่ก็ถือว่าอัปเกรดให้ฮะถ้าเล่นไม่ผ่านนี่ก็มันจะไม่ให้อัปเกรดนะ เสียว โดนเสียวโดนเชือด ทางแห่งแสงสว่างเจะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกำ ทางแห่งแสงสว่างปึ๊บ คุณมีโบนัสเพิ่มเลือดนะ <coughs> อัปเกรดพลังนะตอนนี้ ได้สติขึ้นมาแล้วก็ลุยต่อ โอ๊ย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 กำ ไป เรามันจะมาต่อ part นี้ part ที่6นะ part นี้ part 6นะ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราเป็น spider-man โซ่ตรวนนะมาดูตอนนี้ว่ามาดูตอนครั้งนี้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะ จะเป็นไอโซ่ตรวนหรือเปล่านะดูกัน มาแล้วก็ The Amazing Spider-Man โซ่ตรวนภาค3นะ โอเค ไปไม่ต้อง save โอ๊ย นะ spider-man โซ่ตรวนนะตอนนี้ยังเป็นคนอยู่ฮะยังไม่เป็น spider-man โซ่ตรวนนะ โอ้ยขึ้นทันนะ โอเคพอมาถึงตรงนี้ก็จะมี unit อยู่2ตัวนะ ไม่ยากครับเพราะมีเหวอะเราก็สามารถจัดการง่ายๆฮะ เฉือดแบบเงียบๆ นอนตายคาดิน โอเค
When the prince was struck by the sands of time, something was woken within. Something strange and cunning, something dark. The 7 years spent on land and bitter reproach they made him hard.
เอ เกือบตกอ่ะ ไอ้ที่ ไต่ไปนี่
This burden sustained his other half,
มันเบานะ
gave it strength.
มันมีน้ำหนักเบาอะ
The prince was tempted to do as it said, for it was a light in the darkness, offering comfort and guidance to a man who had just lost everything.
สามารถ ล่วงได้ง่ายฮะนี่
But what were its intentions?
กับดักอะไรวะเนี่ย
Why did it
โอ้ยล่วงย้อนเวลานี่โอเค ไป หามีทางให้ขึ้นด้วยฮะ มีจุดเซฟด้วยดื่มน้ำแป๊บ
Is this where I should resume the tale next time?
คุณต้องการ save ไหมครับผม save ครับ โอเค แล้วก็มาถึง ทางที่เราต้องเดินทางไปปราสาทนู้นนะที่มันถล่มนั่นเองนะ
Babylon. So far away.
เราต้องเอาไอ้ดาบกิจ
As a child, father would tell me stories about
เนี่ยไปแทงไอ้นั่นนะแทงปราสาทมันจะได้ฟื้นฟูอีกครั้งนะ
Something is happening down there.
แล้วก็มี unit อยู่3ตัว เราทำการเสกพระองค์เจ้ามันดามาไอ้พระองค์ครับ มาแล้ว
Is that...
นี่คือบอสของเราอะ
It's the Vizier!
บอสของเรา นี่เลือดเยอะมากๆเขาบอกเล่นยากนะ
He's been completely transformed.
Interesting. He has used the power of the sands to transform his army.
ยังไม่เคยชินเลย
His artifacts will allow him to transport them across the city with ease.
หน้าตาบอสแม่งเหี้ยใช่ไหมนะ
He appears to be in complete control. Things do not look too good for you at the moment.
โอ้โห ดูจากลักษณะแล้วนี่สู้ไม่ได้แน่
I will not let the Vizier have Babylon! My city! My throne!
อ่ะ โอเค ต
He has used that beam as a gate.
อนนี้ ดัสแทนโกรธมากนะ
I will follow him through it.
เอาให้รู้แล้ววะ ลงไปข้างล่างเลย
Well done, Prince.
กูไปละมีอยู่ละ
Your inhibition has allowed them to call for reinforcements.
<laughs> ไม่สู้ละ เดี๋ยวตาย จะไม่ เออ โอเค อ่ะตรงนั้นมีโซ่นะ โดดไป โลดลงมา อึ๊บ มันรู้ยังวะ เอารู้เหรอ ไม่วายุสลาตัน แวบ โอเคแล้วก็จิ้มมีดนะ ทักษะจิ้มมีด อ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โอเค อ่ะ นี่ มาไอ้นกขอจัดการไอ้นกก่อน ติดสถานะตันนะเมื่อเราปามีดใส่ศัตรูจะติดสถานะสตันนะ โอเค เราสามารถเข้าไปบวกมันได้ แล้วเราก็ต้องทำการเปิดประตูฮะ โอเค ไป พอมาถึงตรงนี้เขาก็ทัศแซนี่ก็กลายร่างเป็น spider-man โซ่ตรวนนะมาแล้ว สุดยอดแห่งพลังพินาศว่า หน้าตานี่ดูเหมือนโหดร้ายมากๆ มา spider-man โซ่ตรวนนะ ปึ๊บ กด E ชวบโหลดมากัน อึบ หัวหลุดเลย ตรงนั้นมี unit หนึ่งตัวเดินมาอย่างชิลๆสบายๆไม่มีอะไรอะ โอ้โหแม่งเห็นด้วยวะ แม่งรู้ไปทำไงดี เดี๋ยวเราต้องอ๋อมันหันหลังละ ไป
Wonderful. Do we not have enough to deal with already?
เราจะไม่สู้กับมันนะเราจะไปแล้ว ตามมาไม่ทันหรอกไอ้ตูดหมึก ตามมาไม่ทันหรอกไอ้ตูดหมึกพอเรามาโดนน้ำพอเราร่างกายเราโดนน้ำปุ๊บ เราจะกลายกลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิมฮะเพราะทรายโดนน้ำไม่ได้ฮะ นี่ ตอนนี้ดูเหมือน ยันแห่งทรายนี่เหมือนจะ เต็มตัวของมันแล้วนะ
Are you sure you can control this thing?
ไปอะ คุณต้องบังคับสิ่งนั้นนะให้ได้
Let us hope.
นะ
If I crash, it is the end for both of us.
โอเค โอ้
And so once more the prince began the journey home, his mind afire with visions of the justice he would visit upon the vizier.
เราตอนนี้เรา ต้อง control ตัวม้าสองตัวให้ได้ครับ ตอนนี้มันกำลังจะตามล่าเราอยู่ครับ เราต้องเบียดมัน เบียดไว้เบียดเบียด
Turn right. And left.
นี่ jumping นะเป็นภาพที่สวยงามจริงๆอะ
You have done well, Prince, though I am sure it was not intentional.
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ อย่างนั้นแหละ สวยไปได้สวยตอนนี้เราต้องไปตัวเมืองปราสาทให้ได้ฮะ ซึ่งอยู่ไกลมากๆครับ นั่นนะอยู่ตรงนู้นนะทางขวามุมนั่นแหละ
That was close.
โอเค ถึงใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้ควายชนหิน
Hold your horse.
โอ้ลูกระเบิดตุ่ม
Come on!
คอมมอนตามมา เงี้ยว <laughs> แม่งฮาว่ะ แม่งล้อรถวิ่งกิ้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 งเก่ง
The once bright and vibrant streets of Babylon now stood all but deserted, its inhabitants either dead or fled.
ตอนนี้ก็มาถึงตัว เมืองปราสาทแล้ว
Those left behind suffered terribly,
ยังไม่ถึงตัวเมืองปราสาทใกล้จะ
captured, tortured, and transformed.
ถึงแล้ว
But the prince did not notice this. So focused was he on the vizier.
นี่ โอเคลุยต่อเลย จะทายดัสแทนหรือเรียกอย่างนึงว่าดูสแตนนะไม่เคยจบไม่เคยกลัวใครอะ ซึ่งผมอัดคลิปลงทูบนี้มานานมากพอแล้ว
I'm impressed.
นะ
Oh, good. Your opinion means a great deal to me.
Good
Is that how you thank the man who just saved your life?
แล้วก็มีเสียงอีกคนนึงพูดก็
First, you did not save my life.
คือร่างแห่งความมืด
I did.
อีกตัวหนึ่งอะพูดนะ
Second, you are not a man. Just a disembodied voice. A ghost. And third, I never asked for your help, and I certainly do not need it.
While I admire your bravado,
โอเค
you would be wise to show some respect.
ไปขึ้น อีก นิดหน่อยก็จะ
You would be wise to keep quiet.
จบ part แล้วนะตอนนี้
You are distracting me, and we are no longer alone.
โอเค เจอกัน part หน้า part ที่ 7นะ part นี้ part 6ครับ bye bye ครับ สวัสดีครับ